วันนี้ถ้าคุณกำลังคบกับใครสักคนหนึ่งอยู่ ไม่ว่าจะในสถานะไหนก็ตาม ถึงเวลาที่คุณไม่ได้อยู่กับเขาแล้วอยากจะให้เขานึกถึงคุณ นี่คือเบื้องหลังของการใช้ท่าไม้ตายที่จะทำให้เขาคิดถึงคุณหนักมาก สังเกตตัวเองดูนะครับ เวลาที่คุณคิดถึงใครก็ตาม มันจะมีเรื่องของอารมณ์มาเกี่ยวข้องเสมอ อ่ะคุณลองนึกดูใกล้ๆตัวคุณเลยนะ เคยมีบ้างไหมที่เพื่อนเนี่ยมาปรึกษาปัญหาชีวิตกับคุณ คำถามก็คือว่าทำไมเขาถึงเลือกที่จะมาคุยกับคุณล่ะ ทั้งๆที่ก็มีคนอื่นเยอะแยะมากมาย แต่เป็นเพราะว่าคนเราเวลาที่เขาทุกข์ใจอยากจะปรึกษาปัญหากับใครก็ตามเนี่ย เขาจะคิดถึงคนที่เคยทำให้เขารู้สึกสบายใจมาก่อน ถูกปะเวลาเรามีความทุกข์เราก็ไม่ได้เที่ยวไปพูดกับเพื่อนทุกคน เราคิดถึงเพื่อนแค่บางคนที่คุยกันได้ นั่นแสดงว่าถ้าคุณอยากให้เขาคิดถึงคุณเนี่ย เวลาไหนที่เราได้เจอใครก็ตาม คุณต้องสามารถเชื่อมโยงให้วันนั้นเกิดความรู้สึกใดความรู้สึกหนึ่งให้ได้ เพราะถ้าคุณไม่มีความสามารถในการผูกอารมณ์เข้ากับคนที่คุณอยากคบกับเขา คุณจะไม่ใช่เบอร์ต้นๆที่เขานึกถึงคุณครับ อย่างปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจนเลยคือทำไมวัยรุ่นเนี่ยเวลามีปัญหาชีวิตเครียดทุกข์ใจถึงไม่เอามาเล่าให้พ่อแม่ฟัง แต่กลับเอาไปเล่าให้เพื่อนให้แฟนฟัง นี่ขนาดคนที่ใกล้ตัวเลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กทำไมพ่อแม่ถึงไม่ได้เป็นเบอร์หนึ่งที่ลูกคิดถึงเป็นคนแรกๆในการปรึกษาปัญหาชีวิต มันมีความเป็นไปได้หลายอย่าง แต่ที่นึกออกง่ายๆเลยคือ เวลาที่เราได้พูดคุยกับเพื่อนอ่ะ มันรู้สึกสบายใจ มันรู้สึกผ่อนคลาย แต่คุยกับพ่อแม่ทีไรเนี่ย พ่อแม่ก็ชอบแนะนำสั่งสอนแล้วฟังได้ไม่นาน กลายเป็นว่าเพื่อนเนี่ยเลยมีคะแนนแซงหน้าพ่อแม่ไปเรียบร้อย ไม่ได้เป็นกันทุกครอบครัวนะครับ แต่อยากให้คุณได้เห็นภาพง่ายๆว่าการที่เราจะคิดถึงใครสักคนหนึ่งเนี่ย ขึ้นอยู่ที่ว่าเราเคยผูกอารมณ์แบบไหนไว้ที่ใครบ้าง ทีนี้ถ้าเรามามองในเคสของการมีแฟนเนี่ย คุณลองนึกภาพดูนะครับ มีผู้หญิงที่หน้าตาดีอยู่คนหนึ่ง ผู้ชายเนี่ยตามจีบเยอะมากเลย แล้วอย่างนี้ผู้หญิงจะเลือกใครมาเป็นแฟนดี ถ้าคุณจินตนาการถึงผู้หญิงคนนี้คุณก็ต้องเลือกแล้วถูกปะ ผู้ชายคนไหนที่เข้ามาในชีวิตแล้วเขาผูกอารมณ์แบบไหนไว้กับเรา อ่า อย่างผู้ชายบางคนเนี่ยเข้ามาแล้วก็คุยโคตรเก่งเลย ตะบี้ตะบันเล่าหลายเรื่องมาก จนเธอไม่ได้เป็นฝ่ายพูดบ้าง นั่นแสดงว่าผู้ชายคนนี้กำลังผูกอารมณ์ความน่าเบื่อหน่ายให้กับผู้หญิงคนนี้อยู่ ยังไม่พอแค่นั้น ชายคนนี้ก็ทักคุยในแชทเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน จนบางทีมันดูไม่แพงนะครับ เลยทำให้เขาผูกอีกอารมณ์หนึ่งเข้ากับผู้หญิงนั่นคือความน่ารำคาญ ผู้ชายคนนี้เขาไม่ได้เช็คอารมณ์อาการของผู้หญิงเลย คะแนนน่าเสน่หาเลยตกลงมาในทันที ทีนี้มาดูท่าไม้ตายที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงกันครับ ถ้าจะทำให้คะแนนนำหน้าขึ้นมา คุณจะต้องทำยังไงบ้าง ง่ายๆเลยครับ ให้คุณพัฒนาความรู้สึกครับ สังเกตตัวเองดูนะ ถ้าวันนี้ให้นึกถึงเพื่อนที่สนิทของคุณมากที่สุด คุณจะนึกถึงใครครับ ถ้านึกภาพออก ลองคิดไปต่อว่าเพื่อนของคุณเนี่ย เวลาที่อยู่ด้วยกันแล้ว มีความรู้สึกดีๆต่อกันเนี่ย กี่ความรู้สึก ยกตัวอย่างนะครับ เวลาที่เราคบหาใครเนี่ย มันจะมีมากกว่าหนึ่งอารมณ์เสมอ ลองนึกภาพเป็นขั้นบันได อย่างเพื่อนคนหนึ่งเวลาอยู่กับเขาเนี่ย เขาสามารถทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายได้มากเลย นี่คือบันไดขั้นที่หนึ่งนะครับ ในเวลาเดียวกันพอสนิทกันมากขึ้นเนี่ย อยู่กับเขาแล้วเราก็รู้สึกเบิกบานใจอ่ะ คบกันไปคบกันมาอยู่กับเขาแล้วเรารู้สึกว่า เขาทำให้เรารู้สึกตลกได้อ่ะ อยู่กันไปนานๆบางวันเนี่ยเขาก็ทำให้เรามีความสุข คุณนึกภาพดีๆนะ จากเมื่อกี้อารมณ์ความรู้สึกมันอยู่บันไดขั้นที่หนึ่งเราเรียกว่าความผ่อนคลาย อารมณ์ตรงนี้มันพัฒนาขึ้นไปอีก ไปหาบันไดขั้นที่สองที่เรียกว่าความเบิกบาน พัฒนาขึ้นไปอีก ไปหาบันไดขั้นที่สามอยู่ด้วยแล้วมันรู้สึกตลก พัฒนาขึ้นอีก ไปอยู่ขั้นที่สี่อยู่ด้วยแล้วรู้สึกมีความสุข นี่ไงครับ เวลาที่เราคิดถึงใครก็ตาม เพราะว่า คนคนนั้นเนี่ยเขาสามารถทำให้อารมณ์ความรู้สึกของเราไต่บันไดขึ้นไปในระดับที่สูงขึ้น แล้วถ้าลองมาดูเคสผู้หญิงเมื่อกี้เนี่ย ถ้ามันมีผู้ชายที่เข้าใจท่าไม้ตายแบบนี้ มันมีโอกาสสูงมากครับ ที่เขาจะทำให้ผู้หญิงคิดถึงเขาบ่อยๆ สมมติว่าภายในเวลาหนึ่งเดือนเนี่ย บันไดขั้นที่หนึ่งเขาทำให้ผู้หญิงรู้สึกสบายใจมากเลย จากอะไรครับ จากการที่ได้พูดคุยในเรื่องที่สนใจเหมือนกัน ทีนี้แหละครับ ผ่านระยะเวลาไปสักประมาณหนึ่ง ความสบายใจก็โดดไปหาบันไดขั้นที่สอง คุณสามารถทำให้เขารู้สึกไว้วางใจได้ครับ ไอ้ความรู้สึกตรงนี้มันก็มาจากหลายวิธีที่คุณแสดงออกกับเขา บางคนพอคุยกันมาได้สักพักหนึ่งก็จะเริ่มเปิดเผยชีวิตส่วนตัวของตัวเองบ้าง และถ้าเขาเล่าเรื่องส่วนตัวของเขากลับมา นั่นแสดงว่า คุณกำลังทำให้เขารู้สึกไว้วางใจ และสักพักจากอารมณ์นี้ก็กระโดดไปถึงอารมณ์ที่สามต่อ คุณสามารถทำให้เขาประทับใจได้ จากการพาไปกินอาหารดีๆ วิวสวยๆ และพอดีว่ามื้อนั้นเนี่ยอาหารอร่อย ได้นั่งแช่คุยกันบนโต๊ะอาหารอีก วันนั้นคุณอาจจะได้ความประทับใจเข้าไปเต็มๆ และคุณอาจจะขยับอารมณ์สูงขึ้นไปอีก ไปหาอารมณ์ของความสนุกสนาน พาเขาไปเที่ยวไปเล่นน้ำตก ไปเล่นน้ำทะเล คุณเห็นไหมครับว่าชายคนนี้เขาทำให้เธอรู้สึกผ่อนคลาย และทำให้อารมณ์มันมีน้ำหนักขึ้นไปอีก คือทำให้เธอรู้สึกไว้วางใจ เพิ่มน้ำหนักของอารมณ์ขึ้นไปอีก ก็ทำให้เธอรู้สึกประทับใจ สูงขึ้นไปอีกก็ทำให้เธอรู้สึกสนุกสนาน มันเป็นอารมณ์แดนบวกหมดเลยนะครับ ที่คุณได้ฟังมาทั้งหมดเนี่ย ถ้ามันมีใครสักคนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตของคุณเหมือนอยู่ในสวรรค์ได้ ถ้าเป็นแบบนี้คุณจะคิดถึงเขาไหมครับ แน่นอนครับ เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยจะหนีความทุกข์และวิ่งเข้าหาความสุขเสมอ คุณสามารถเอาเรื่องนี้ไปใช้ได้เลยครับ ถ้าคุณอยากให้ใครคิดถึงคุณจริงๆเนี่ย คุณคิดว่ามันจะต้องมีอารมณ์แบบไหนบ้าง เรียงอารมณ์ให้มันสูงขึ้นก็ได้ แล้วในแต่ละอารมณ์ที่คุณเรียงเป็นบันไดขั้นที่หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยคุณจะเลือกแสดงออกแบบไหนที่ทำให้อารมณ์ความรู้สึกมันเกิดขึ้นมาได้สิ่งที่ทำให้คนเราเกิดอารมณ์ความรู้สึกไม่ได้หมายความว่าจะต้องออกไปเที่ยวอย่างเดียวนะคุณพูดง่ายๆน่ะมันก็คือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส เช่นแค่แต่งตัวดีเนี่ยบางคนก็อาจจะชอบคุณแหละ แล้วจากความรู้สึกชอบเนี่ยจะพัฒนาให้มันเกิดความรู้สึกอะไรเพิ่มขึ้นอีกคิดง่ายๆครับว่าตัวเองเนี่ยเป็นเหมือนสถานที่ อย่างเวลาพาไปสวนสนุกเนี่ย แค่ไปเล่นรถบัมที่มันแบบชนกันอ่ะมันก็ให้ความรู้สึกสนุกใช่ปะอ่ะเราไปเล่นเครื่องเล่นอื่นเช่นรถไฟเหาะตีลังกาก็จะทำให้เรารู้สึกตื่นเต้น เห็นไหมครับว่าจากอารมณ์ความสนุกเนี่ยมันก็เข้มข้นขึ้นเป็นความตื่นเต้น หรือถ้าพาไปสวนสัตว์เห็นยีราฟตัวสูงก็อาจจะให้ความรู้สึกผ่อนคลาย พาไปให้อาหารสัตว์ก็อาจจะรู้สึกปลื้มปิติเพราะกำลังคิดว่าได้บุญอยู่ คุณจะขยับเขาไปสู่อารมณ์ไหนลองเอาไปปรับใช้ดู ถ้าคุณทำให้เขาหัวใจเต้นไปพร้อมกับคุณได้รับประกันได้เลยว่าวันหนึ่งที่เขามีความรู้สึกไหนเช่นอยากจะมีความรู้สึกสนุกสนานขึ้นมาหรืออยากจะมีความตื่นเต้นขึ้นมา เขาก็จะคิดถึงหน้าคุณเป็นคนแรกลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับคิดเห็นกันยังไงบ้างสามารถพูดคุยกันในใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับอยากให้ปรับเพิ่มเติมเนื้อหาตรงไหนก็บอกกันได้เนาะส่วนใครที่ชื่นชอบจิตวิทยาที่ทำให้คนชื่นชอบเราที่ทำให้คนคิดถึงเราที่ทำให้คนประทับใจติดตามช่องนี้ไว้ Amazing Storytelling และถ้าอยากจะอัปเดตเนื้อหาใหม่ๆในทุกๆวันเนี่ยก็สามารถกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้นะครับพบกันใหม่ใน episode ต่อไปกับผม Eiffel Amazing Storytelling ครับ